สวัสดีค่ะ ครัวบ้านๆชงชากาแฟค่ะ มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดกาแฟนมสดทูโทนจ้า ไปเลยเริ่ม อ้าว เทนมข้นลงไปจ้า ตามด้วย นมสดนะจ๊ะ แล้วก็นมข้นจืดจ้ะ เอาคนให้มันเข้ากันจักหน่อยนะคะ สุเลงสุเลงแล้วค่ะ เราก็เทน้ำแข็งลงไปเลยจ้า เทลงไปนะคะ เทให้เต็มตามใจมักเลยจ้ะ ตามด้วยกาแฟ เป็นจั่งใดคะ ตาแซ่บบ่คะทุกคน เป็นจั่งใดคะ กาแฟนมสดทูโทนค่ะ เมนูเช้าๆนะคะ เอาคนค่ะ เป็นจั่งใดคะ ตาแซ่บบ่ ผู้ใดมักคลิปแบบนี้นะคะ ปุ๋ยฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ปุ๋ยจะทำคลิปให้พยายามให้ดี หรือว่าผู้ใดมักเมนูแบบใดก็สามารถแนะนำปุ๋ยได้นะคะ เดี๋ยวปุ๋ยจะทำออกให้ทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ